ปีใหม่นี่เฮาชวนหมู่ชวนพวกไปหาเปลี่ยนบรรยากาศแถวริมฝั่งโขงบ่คือสิบรรยากาศดีวะ
สิไปชวนผู้อื่นเฮ็ดหยัง ไทอยู่เรือนเจ้าของคือบ่ชวน
เอา
ข้อยนี่เจ้าคือบ่ชวนเอา
เออก็ได้ชวนอยู่เว้าดีๆแหน่นะเจ้าก็ได้ก็อยากไปหันไปนี่ก็สิชวนหมู่ชวนพวกเจ้าก็สิไปนำนั่นล่ะก็สิชวนเจ้าไปนำนั่นล่ะ
จักล่ะ เอ่ยขึ้นก็ชวนหมู่ชวนพวกชวนหมู่ชวนพวกอยู่หั้น
คุยกันยามใดล่ะบ่ได้เว้าดีจักเทื่อมันเป็นนำปีบ่เหรอปีนี้มันแต่เป็นจังซี่เนาะเอาล่ะมันสิผ่านไปแพงแล้วมันสิเข้าปีใหม่ล่ะปีหน้านี่อย่าเถียงกันดูเลยเด้อข่อยเมื่อยที่สิสู้กับเจ้าแล้ว
หือ บอก
เว้าหยังหันด่ากันอยู่ซุมื้อซุมื้อแล้วเมื่อยเว้ย
บอกเจ้าของนำแหน่ล่ะ
คันบ่พออกพอใจยังด่าแม่เฮาว่าซั่น
เจ้าก็ด่าคืนคือกันล่ะ พอข้อยว่า อั่น เฮ้ย ลูกยายใจ เจ้าก็ลูกยายหยิบคืนเฮ็ดหยัง เจ้าก็เว้าคืนข้อยก็เว้าคืนตั่ว
เออนั่นล่ะก็สร้างมันเศร้าๆๆๆบัดนี้เศร้าๆ
คันบ่ซั้นล่ะจ่มเว้าให้เรา คันเราเว้าไป นี่ลูกยายหยิบ ลูกยายหยิบ เว้าให้เรานั่น
โอ้คันแขวเนาะบัดนี้เศร้าแล้วบัดปีใหม่นี่ตั้งต้นใหม่คิดใหม่เฮ็ดใหม่อยู่นำกันใหม่มันสูนในกันปานใดบัดนี้ก็บ่ต้องเว้าคันอยากด่ากันอีหลีก็ให้เฮ็ดแนวอื่นเอา
เฮ็ดแนวใด สิเฮ็ดแนวใด เอ๋า มันจั่งสิอันนั้นได้ เอ๋า
ก็เฮ็ดไม้เฮ็ดมือเอาบ่ต้องปากบ่ต้องหยังดอกห้ามเว้า
เฮ็ดไม้เฮ็ดมือ
เออคันข้อยสิด่าเจ้าก็ข้อยสิจั่งซี้ดอก
มัน มันสิอันนั้นได้ มันก็บ่สะใจตั่วเนาะ
ฮ้วยสาใจบ่สาใจก็ช่างบ่ให้เว้ามันบ่ดีบ่แม่นแนว
ยามด่าเจ้าหั้นสิออกอาการซื่อซื่อมันบ่ได้
ฮ้วย
มันต้องใช้เสียงนำ
บ่
คันซั้นมันก็บ่คักแหล้วเนาะ
บ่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 ให้เฮ็ดบ่ให้เฮ็ดมันบ่แม่นแนวบ่แม่น
บ่ได้ ซั้นแล้วล่ะ
เมียหยังสิไปเฮ็ดจั่งซั้น
หือ
แต่กี้ข้อยเคยด่าเจ้าลูกยายเย็บยายเย็บบัดนี้ข้อยก็สิเซาเว้าแล้วข้อยก็สิเฮ็ดจั่งซี้เอา
ข้อยก็สิจั่งซี้ นี่ คือกันล่ะ ข้อยก็สิจั่งซี้ จั่งซี้ จั่งซี้
โอ้ยอื้ออื้อ
เอาใหญ่ใหญ่ใส่ นี่ นี่ จั่งซี้บ่
ว้า
อันนี้ก็ได้แล้วล่ะ นี่
ใจ
เออ
ออกชื่อแม่กูเด้ล่ะ
เอาก็จั่งซี้ อันนี้เด้ ก็นี่ก็จั่งซี้ แต่เจ้าก็ยังจั่งซี้เนาะ ข้อยก็จั่งซี้ตั่ว
เศร้าแหน่นะฮ้วย
นี่ เอามันจั่งซี้เลยบ่นี่บ่ ใหญ่ใหญ่